อันนี้เป็นสดๆนะครับ เวลา สิบเก้าศูนย์สี่ เวลาไทย ตอนนี้ผมอยู่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตอนนี้ สามทุ่มนะ กราฟนะครับ กำลังปรับตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งซ้ายมือเนี่ย มี demand ที่ใช้ไปแล้ว เพราะงั้นตรงนี้แตกครับ ใช้ไม่ได้แล้วครับ เขาจะขึ้นไปใช้ demand นี่ครับ นี่เขาจะขึ้นไปใช้อันนี้ครับ จากนั้นเนี่ย เมื่อใช้ เอ้ย ไม่ใช่ ผิด พูดผิด ไม่ใช่ demand มันคือ supply ครับ จะใช้ ใช้ supply ตรง ตรงนี้ครับ ใช้ supply ตรงนี้เสร็จเนี่ย ก็จะทำการพักตัวลงมาข้างล่าง โดยจากการที่ผมคาดการณ์หน้าตากราฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ rally base rally base ไอ้ base เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะลงมาถึงนี่หรือเปล่า หรือจะแบบขึ้นไปอันนี้เลยนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ตรงเนี้ยพักตัวแน่นอนนะครับ ขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วก็ลงมากินเงินของรายย่อยตรงฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าผมจะไม่ลบเส้นนี้ออกนะ จนกว่ามันจะเกิดขึ้น คือทะลุเลยขึ้นไปเลย หรือลงมาตามที่ผมบอกนะครับ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะ แต่ตอนนี้เริ่มมีแดงๆเกิดขึ้นแล้วนะครับ อาจจะลงมาพักตัวที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวขอดู time frame ย่อยๆนิดนึงนะ อ่า ตอนนี้สิ่งที่เขาทำก็คือสร้างเป็น liquidity นะครับ สร้างเป็น liquidity นะ เดี๋ยวพอตอนพักตัวเนี่ยเขาก็จะลงมากิน liquidity ข้างล่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ทำไมถึงต้องลงมาเนาะ ดู ตรงนี้มี fair value gap นะครับ หนึ่ง โอ้ย อะไรเนี่ย fair value gap นะครับ หนึ่งนะ ปึ้ง สองครับ มีอีกไหม โอเค ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้มี fair value gap นะครับ จุดที่เขาจะลงมาพักตัวเพื่อเด้งขึ้นไปต่อเนี่ย หมดแรงเห็นไหม หมดแรงทำไงครับ หมดแรงลงมาเติมของครับ ลงมาเติมที่ fair value gap นี่มีออเดอร์รออยู่ที่เขาจะต้องลงมาเติมนะ เนี่ยเขาก็จะลงมาแบบนี้นะฮะ ลงมาที่ fair value gap อาจจะเป็นอันนี้ หรือแบบทะลุลงมาอันล่างเลยนะครับ อาจจะลงมาสองอันเลย หรืออาจจะแค่อันเดียวแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ เราก็มารอ มารอ sell แถวๆนี้แหละ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไว้มีอัปเดตแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาให้ดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ บาย สดร้อนๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม เขาลงมาเกือบแตะ เอฟ วี จี นะ แต่ยังไม่แตะ แล้วก็ พุ่งตัวขึ้นมาที่ออเดอร์ที่ผมตั้งรอไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการดีดตัวลงทันทีนะ เดี๋ยวเรามารอดูว่าเขาจะสร้างเป็น เอ่อ supply ทิ้งไว้หรือเปล่า ถ้าตรงนี้เขาสร้าง supply ทิ้งไว้แสดงว่ามันจะลงนะครับ แต่กรณีที่เขาไม่ได้สร้าง supply ไว้แต่ดันเป็นสร้าง demand เนี่ย เราต้องโดดออกนะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันก็คือการคาดการณ์แต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆกราฟเนี่ยเขา เขาคิดยังไงเนาะ ตรงเนี้ยมันเป็น liquidity นะครับ ที่ถูก กินข้างบนไปแล้วนะครับ ถ้ากราฟย้อนลงมากิน liquidity โซนล่างตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าโอเค อ่ะ ถ้า หนึ่ง นาทีแท่งนี้สามารถปิดแดงได้ แปลว่าเขาสร้าง supply นะครับ แล้ว supply zone ตรงนี้ก็จะใช้ได้ผล แต่ถ้าเขาทำเป็น demand ก็คือว่า ปิดเป็นแท่งเขียวซ้อนขึ้นไปเนี่ย อันนี้ก็จะไม่ได้ผลแล้วครับ เดี๋ยวพอราคาวิ่งมาถึงโซนนี้ครับ ประมาณ สอง อาร์ อาร์ เนี่ยผมจะเก็บครึ่งหนึ่งแล้วก็ กันหน้าทุนไว้นะ เผื่อเขายังลงข้างล่างเดี๋ยวผมดูก่อนว่า เขามีท่าทียังไงนะครับ อืม ก็ โอเค ตอนนี้แท่งนี้ปิดแดงนะครับ แสดงว่าเขากำลัง ทำ supply นะ อันนี้คือ time frame หนึ่งนาทีนะ ทำ supply supply ของ time frame หนึ่งนาที เพราะงั้นมีความเป็นไปได้มากๆว่า supply ตรงนี้ยัง valid อยู่นะครับ ต่อมาขอดูที่ time frame ห้า นาทีนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น อินเทอร์เน็ตที่ญี่ปุ่นช้ามากเลยครับของโรงแรม อ่า โอเคนะครับ ห้า นาทีเนี่ยทำเป็น rejection ของแท่งเทียน bullish นะครับ bullish rejection นะครับ แสดงว่ามันมี order ที่ market maker เขาตั้งไว้อยู่นะครับ มีโอกาสนะ มีโอกาสนะครับ แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าเขาลงมา เอ่อ ทะลุ เอฟ วี จี ตรงนี้ได้เนี่ย มีโอกาสมากเลยที่เขาจะลงมา เอฟ วี จี ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ คือ อ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า โอเค สร้าง supply แล้วนะครับ เดี๋ยวเราผมจะแสดงอะไรให้ดูนะ อันนี้คือแบบ ความลับมากๆนะ ถ้าใครดูแล้วเข้าใจคือแบบ ความลับมากๆนะครับ ตรงนี้เป็น supply ใช่ไหมครับ ดูนะ เป็น supply อ่ะ ตรงนี้เนี่ยคือ supply เดี๋ยวกราฟจะวิ่งลงมากิน liquidity ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะกลับขึ้นมาเพื่อกิน supply ตรงนี้แล้วลงต่อเป็นขั้นบันไดสามครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำแล้วขึ้นไปเลยเนี่ย เราเตรียมโดดได้เลยนะ ถ้าตรงนี้ทำเป็น supply อ่า มี supply เล็กๆตรงนี้นะครับ มี supply เล็กๆตรงนี้นะ ดูซิว่าเขาจะทำเป็น supply ไหม เอ๊ะ ผมมองไม่เห็น liquidity ถูกกินไปแล้วยังนะ liquidity ถูกกินไปแล้วนะครับ ราคามาแตะตรง demand ตรงนี้ที่ทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้มี supply นะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาอาจจะใช้ตรงนี้แล้วก็ลงต่อนะครับ นี่ทิ้งเป็นสีเขียว supply ไว้นะครับ แล้วก็แท่งนี้จะต้องปิดแดงเพื่อเป็นอีกหนึ่ง supply นะ หรืออาจจะขึ้นมาเพื่อกิน supply นี้ก่อนแล้วค่อยลงมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมารอดูครับค่อนข้างที่จะ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละว่าเขากำลังสร้าง supply นะ จะเป็นแบบนี้เลยครับ rally base พูด พูดผิด rally โอ้ย ผมมึนอะไรเนี่ย นอนน้อย drop base drop base แล้วตรงนี้ต้อง drop นะครับไม้ที่เราได้ก็ค่อนข้างที่จะ ปลายไส้แบบ ปลายไส้มากๆเลย ที่จริงอะ ดูผมให้ดูนี่ กราฟมันกำลังเป็นขาขึ้นอยู่นะ มันขึ้นต่อแน่ๆครับ ขึ้นต่อสูงกว่านี้แน่ๆ แต่ว่ามันจะต้องมีการลงมาพักตัวเป็นไซด์เวย์ออกข้างนี้ก่อนเนี่ย เอ่อ ประมาณ ประมาณแบบนี้เลยฮะ ขึ้นมาปุ้ง พักตัวไซด์เวย์ออกข้าง แล้วก็สะสมทำ demand ขึ้นไปใหม่นะครับ น่าจะแบบนี้นะ คือผมไม่มีความรู้เรื่อง Elliott Wave ผมนับไม่เป็นอะไรแบบ คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ว่ามันจะจบยังไง ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ให้กราฟมันคอยบอกเราไปเรื่อยๆ มันจะจะค่อยๆแบบ เผยความลับให้เราเห็นทีละนิดทีละนิดนะครับ อืมฮึ อ่า อันนี้นะครับ drop base drop อันนี้สร้าง base จะหน้าตาเหมือนแท่งเขียวเนี่ยครับ แต่เป็น rally base drop อันนี้จะเป็น rally base drop นะ ถ้าไอ้นี้ปิดเขียวขึ้นไป แสดงว่ามันจะกลายเป็น demand แต่ถ้ามันปิดแดงลงมา แสดงว่ามันจะกลายเป็น supply นะครับ เดี๋ยวเรารอดู เขาต้องขึ้นไปใช้ไอ้นี้ก่อนฮะ ต้องขึ้นไปใช้ supply ตัวนี้ก่อนเพื่อลงต่อ อืม ใช้ละ ตอนนี้ใช้ supply ละ ถ้า supply valid มันจะต้องไม่ทะลุเกินยอดนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าอันนี้ปิดเขียวนี่อันตรายนะ มันจะกลายเป็น demand ทันทีเลยนะครับ ดู ห้า นาทีสิ ฟอร์มตัวเป็นยังไง อ่า อันนี้ทำเป็น demand นะ เริ่มอันตรายแล้วครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่า demand ตรงเนี้ยไม่ทำ high สูงกว่าอันนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ยังมีโอกาสอยู่ แต่ถ้าขึ้นไปปิดสูงกว่านี้ได้เมื่อไหร่ก็ <laughs> โดดครับ ค่อยว่ากันใหม่ โอเค ไว้รอกราฟเฉลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีก็ได้ครับ นี่ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ก็มันคงจะทำเป็น sideway ออกข้างนิดนึง เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูแถวๆนี้หน่อยนะ supply เก่าเขาเนี่ย สร้าง supply ลงมาสร้าง demand ขึ้นไป แต่ว่าไม่ทำสูงกว่า supply ก่อนหน้า โอเค ก็มีโอกาสอยู่ฮะ มีโอกาสอยู่ มีโอกาสอยู่ อ่ะ โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้ทำสูงกว่า supply ก่อนหน้า เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะสร้างเป็นเนี่ย rally base drop ลงมาแบบนี้นะครับ rally base drop ลงมาแล้วจะสามารถทำลาย low นี้ได้ไหมนะ ถ้าทำลายถ้าทำลาย low นี้ได้นะ จะเกิดเป็นเอ่อ market structure shift หรือว่า change of character นะครับ ซึ่งมันจะเกิดบริเวณตรงนี้ กรณีที่เขาทำลายมาได้นะครับ อ่ะ เป็น change of character ตรงนี้นะครับ รอดูว่าเขาจะลงมาได้ไหมนะ ตรงนี้ฮะ เขาลงมาใช้ demand ที่เพิ่งสร้างไว้ของหนึ่งนาทีนะ เมื่อใช้ demand ตรงนี้ไปเสร็จแล้ว คือคลิปนี้ถ้าใครฟังจริงๆแล้วเข้าใจที่ผมพูดนะ โอ้โห ผมบอกเลยว่ามูลค่าหลักล้านฮะ มูลค่าหลักล้านจริงๆ อ่า เขาทำ supply ซ้ำอีกรอบนะครับ แท่งนี้ก็จะเป็นขึ้นไปแล้วก็ปิดลงมาแดง ไม่เชื่อเราดูครับ ขึ้นไปแล้วปิดลงมาแดงล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากำลังทำ supply อยู่ เห็นไหมเดี๋ยวเราดู เราดู เราดูตอนปิดนะ ผมพูดไม่ได้โมเม ไม่ได้มั่วนะครับ ทุกอย่างเกิดจากการอดหลับอดนอนแบบ สองสาม อาทิตย์นะครับ เพื่อตกผลึกมันนะครับ ตกผลึกให้ได้มากที่สุดนะครับ อ่ะ โอเค เห็นไหม ปิดเป็นสีแดงจริงๆด้วยนะครับ แท่งนี้ ตามที่พูดเป๊ะเลย กลายเป็น supply นะครับ เดี๋ยวดูซิว่า ห้า นาทีเนี่ย ทำตัวเป็น supply หรือเปล่า ห้า นาทีนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นปิดเขียวเป็น demand แต่ถ้าปิดแดงเป็น supply ต้องรอดูแท่งนี้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิด Market Structure Shift เมื่อไหร่ก็นั่นแหละ หรือ Change of Character ก็ได้แล้วแต่จะเลือกมันมันเหมือนมันเหมือนกันฮะ แล้วแต่เราจะเลือก แล้วแต่เราชอบอะเออ เนี่ยตรงเนี้ย Change of Character จะเกิดไหมนะครับ รอดู ถ้าเกิดก็เตรียมเฮทะเลทรายเลยนะ อันนี้คือเส้นนำทางที่ผมบอกเขาเอาไว้นะครับ ฮันแน่น้องลงมาครับน้อง เรียบร้อย เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ถ้าปิดเป็นเนื้อเทียนตรงนี้ได้ เรียบร้อยอะฮะ supply นี้ valid นะครับ แต่ถ้าปิดเหนือเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับ ปิดเป็นไส้ไม่ได้ ต้องปิดเป็นเนื้อเทียนเต็มๆนะ รอดู มันปิดเหนือยังไม่ถือว่าเป็น อ่ะ ลงมาที่ เอฟ วี จี แล้วครับ ลงมาที่ เอฟ วี จี แล้ว ลงมากินที่ เอฟ วี จี แล้ว โอเค เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนครึ่งหนึ่งนะ ที่ หนึ่งจุดหก หลอต หนึ่งจุดหก หลอต เก็บไปก่อนครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็อันล่างเนี่ยเหลือไว้รันไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกันทุนเอาไว้นะครับ ที่ไหนเอ่ย หนึ่งเก้าแปดสี่จุดเจ็ดศูนย์ หลายช่องอาจจะแบบ เทรดจบแล้วปิดกำไรไปแล้ว แล้วค่อยมา playback ให้ดูทีหลังแต่ผมนะครับ สดๆนะ เวลาเนี่ย สิบเก้าสามแปด อ่า ตอนนี้มันเป็น ยู ที ซี ของนิวยอร์ก ผมเปลี่ยนให้ดูนะ ถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ย ไม่ได้แบบมาหลอกลวงใครนะครับ ไม่ชอบหลอกใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาหลอกด้วย ยู ที ซี บวก เจ็ด อ่า ดูนะครับ เวลาแท่งนี้นะ ปัจจุบัน สิบเก้าสามเก้า นะ สิบเก้าสามเก้า ใช่ไหมครับ ไม่ได้หลอกนะครับ นี่ ยี่สิบสี่ เมษ สิบเก้าสามเก้า ยี่สิบสี่ เมษ สิบเก้าสามเก้า นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ปล่อยให้เขาวิ่งลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงว่าเขาจะลงมาที่ไหนนะ แบบตอนแรกผมตั้ง ที พี ไว้ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แต่ว่ามัน อืม ดีไม่ดีตรงนี้จะเป็น supply ใหญ่เลยนะ ถ้าแบบแท่งสี่ชั่วโมงเนี่ยปิดเขียวไม่ได้แล้วแบบบูตลงมาเนี่ย จะกลายเป็น supply อันใหญ่เลยนะ อืม เดี๋ยวนะครับ ดูที่ เอฟ วี จี เอฟ วี จี ต้องลงมาปิด แล้วก็ต้องลงมาใช้ที่ ยังไม่เห็น ไม่ใช่ อ๋อ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวลากลงมาที่นี่เลย ที่ไหนเนี่ย หนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้าเจ็ดหกจุดเจ็ดนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหกจุดเจ็ด ตอนนี้ผมกันหน้าทุนไว้แล้วนะ ก็คือไม้นี้ก็ปิดการขาดทุนไป ใน time frame ใหญ่อะ มันจะขึ้นต่อนะ ใน time frame ใหญ่มันยังขึ้นต่อนะครับ แต่ว่ามันดันโดนในเนี่ย supply เนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าเขาอะสามารถนะครับ ตรงนี้เป็นแดง แล้วอันหน้าเป็นแดงอีกอะนะครับ มันจะลงทำลาย up trend นี้ไป แต่ถ้าสมมุติว่าอันนี้แดง แล้วชั่วโมงถัดไปปิดเขียว นู่นนะครับ พุ่งทำลายเทรนด์ขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ ผมก็จะโดดตอนนั้นแหละครับ อืมฮึเป็นยังไง ขอดูซิไอ้น้อง ฮะเป็นไงครับ รู้จัก เอฟ วี จี ไหม เห็นไหม ว่ามันลงมาที่ เอฟ วี จี แล้วก็เด้งเห็นไหม เป๊ะแบบเป๊ะมากๆเลยนะ เห็นไหมครับ แต่ว่าต้องลงมาอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อปิดแกปตรงนี้นะครับ มีออเดอร์ค้างอยู่ มีเงินรออยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ผมไปแล้วครับ พูดเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญ ก็ยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางการเทรดแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่บอกเลยนะว่า เอ่อ ราคาเนี่ยทำเป็น supply เป็นขั้นบันไดลงมาแบบนี้ แล้วก็จะวิ่งมาปิด gap ที่ เอฟ วี จี แล้วก็ลงมาที่ เอฟ วี จี อีกแล้วเห็นไหมครับ ก่อนที่เขาจะเด้งกลับขึ้นไปหาออเดอร์ด้านบนนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มี เอฟ วี จี อยู่ อ่า ตรงนี้มี เอฟ วี จี อยู่ครับ เขาอาจจะวิ่งขึ้นไปหา เอฟ วี จี แล้วก็ค่อย อ่ะ ซึ่งขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ซึ่งเขาขึ้นมาแล้วนี่ไงครับ ซึ่งขึ้นมาแล้วที่ เอฟ วี จี แล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาปิด gap เอฟ วี จี แล้วก็ลงมา เอฟ วี จี ตัวล่าง แล้วจะเห็นรอยเด้งที่ เอฟ วี จี ตรงนี้เห็นไหมครับ คือทุกอย่างมันเหมือนกับเราสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้หมดเลย ถึงแม้ว่าผมไม่สามารถพูดได้ เพราะมันไม่มีอะไรในโลกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันค่อนข้างที่จะ make sense นะครับ ผมไม่ใช่เดาไปมั่วว่าแบบเดี๋ยวน่าจะขึ้น เดี๋ยวน่าจะลง เดี๋ยวน่าจะลง เดี๋ยวน่าจะขึ้น อะไรเงี้ยครับ เพราะงั้นทุกอย่างมันสามารถอธิบายได้นะ อ่า เห็นไหมครับ ทันทีที่ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาหา เอฟ วี จี ตรงเนี้ย ถ้าสังเกตนะครับ รอบแรกลงมาหา เอฟ วี จี ยังไม่ปิดนะ เด้งกลับขึ้นไปใหม่ หา supply ลงมาปิด เอฟ วี จี มาเจอ เอฟ วี จี อันล่างนะครับ แล้วก็ยังไม่ปิด แล้วเด้งกลับขึ้นมา เดี๋ยวเพื่อนจะขึ้นมาปิด เอฟ วี จี จากนั้นก็ค่อยลงมาปิดข้างล่างแบบนี้นะครับ กราฟมันจะไม่ได้พุ่งปื๊ดลงไปทีเดียวเลย เพราะวันนี้มันไม่ได้มีข่าวที่จะแบบช่วยให้แบบมีออเดอร์ที่ซื้อขายรุนแรงขนาดนั้น มันก็เลยวิ่งไปแบบเนิบๆช้าๆแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆ ก็ที่จริงตอนแรกผมตั้ง ที พี ไว้ที่นี่นะครับ ที่ เอฟ วี จี แต่ว่าผมดูแลยอดนี้นะครับ ความเป็นไปได้ที่มันจะลงมาถึงได้มากที่สุดเลยก็คือที่นี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซึ่งจะถึงไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้และมีโอกาสนะครับ ดูซิว่าเขาจะมาปิดแกปที่ เอฟ วี จี นี้หรือเปล่า ซูมให้ดูชัดๆ คือใช้ครึ่งหนึ่งหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติขึ้นมาแตะอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่ปิดก็แสดงว่าเดี๋ยวเขาจะเด้งกลับขึ้นมาได้อีกนะ เพราะงั้นมันจะยังไม่ได้ลงไปทีเดียว มันก็จะเหมือนเราเล่นพินบอลนะครับ เด้งไปเด้งมาชิ่งไปชิ่งมา อ่ะ ใช้ไปแล้ว อันนี้จบไปนะครับ อันนี้ใช้ไม่จบใช้ไม่จบนะครับ มันก็ถ้าเราสังเกตนะครับ มันเหมือนกับเวลาทุกคน เอ่อ เออ เอา เอาเป็นชาวบ้านเรียกกันว่าตีแนวรับแนวต้านเห็นไหม จะมีเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ย เห็นไหม เป็นแนวรับ แนวรับทะลุลงมากลายเป็นแนวต้าน <laughs> ภาษาชาวบ้านที่เขาพูดกันอะไรเงี้ยครับ แต่นั่นคือเป็นความรู้ที่ Market Maker เขาสอนเรานะ แต่ว่าความรู้จริงๆที่ Market Maker เขาไม่ได้สอนหรือว่าปิดบังเราอยู่ ก็คืออะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหม เป๊ะมากเลยนะ เนี่ยผมตีก่อนที่ราคาจะวิ่งขึ้นไปด้วยซ้ำ เป็นขั้นบันไดแล้ววิ่งกลับลงมาที่ เอฟ วี จี โอเคครับ พอประมาณครับ แค่นี้ก็เยอะมากแล้วเนี่ย กี่จุดแล้วเนี่ย ฟรึบลงมาเนี่ย โอ้โห หกร้อยกว่าจุดแล้วนะครับ แค่นี้ก็หกร้อยกว่าจุดแล้วนะครับ เก็บกำไรเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน อ่า เป็นยังไงครับ ความ ความเป๊ะคือนี่เห็นไหม วิ่งลงมาแล้ว ใกล้จะ ที พี ผมไปเรียบร้อยนะ ลงมาแบบ แรง แรงแบบ แรงโคตรๆอะ เห็นไหมฮะ ปิดแกป เอฟ วี จี เรียบร้อย ลงมา ลงมาทำอะไรครับ เห็นอะไรไหมครับเนี่ย เห็นอะไรไหม หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแนวรับ แนวรับ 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 แนวรับครับ แนวรับมีไว้ทำอะไรครับ มีไว้กินฮะ กินให้หมดครับ แนวรับพวกนี้กินให้หมดครับ นี่ ลงมากินให้จบๆ แต่แถวเนี้ยมีดีมานด์อยู่ เพราะงั้นมันก็อาจจะมีการเด้งขึ้นไปก่อนนะ แต่ถ้าทุกคนเห็นผมเปิดแท่งที่เป็นหนึ่งชั่วโมงให้ดูแล้วกันว่า สองแท่งแดงจากจุดที่ผมเข้าเนี่ย ที่เป็นปลายไส้เลยนะครับ นี่ปลายไส้แบบนี้เลยนะครับ sniper ลงมาข้างล่างโอเคครับ แล้วเจอกันครับทุกคน